สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปเรื่องคลิปนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานของใครบางคนที่เขาคิดว่าตัวเขาเองชนะคุณแล้วนะคะเขาตัดสินมาจากอะไรเขาเห็นสิ่งใดทำไมเขาถึงคิดว่าตัวเขาเองชนะคุณแล้วนะคะ สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ ชนะเรื่องอะไร ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะอะคอเรียสราศีกุมธาตุลม แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน สไครเบิลราศีพิจิกธาตุน้ำแอริสราศีเมษธาตุไฟ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ลิบราราศีตุลธาตุลมนะคะ เนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกร วีนัสราศีพฤษภราศีตุล ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะและเขาคนนั้นที่เขาคิดว่าเขาอะชนะคุณแล้วมี5 11 7 10 8 21 1แล้วก็16เธอจะไปบิ๊กซีล่ะ ไปบ่ ไปบ่ล่ะ เดี๋ยวฉันทำคลิปก่อน ฉันต้องทำคลิปส่งลูกค้า ขอตรวจสอบพลังงานของคุณหน่อยนะคะทำไมเขาถึงคิดว่าเขาชนะคุณแล้ว เขาดูจากอะไรเขาใช้อะไรตัดสินนะคะ King of Wands สิ่งที่เขามองนะคะเขาคิดว่าเขาชนะคุณเพราะว่า คุณ มีการไปโฟกัสนะชีวิตของตัวเอง นะไปทำมาหากินนิ่งเฉย นะคะโดยที่แบบไม่ได้สนใจที่จะต่อปากต่อคำกับเขานะคะคุณนิ่ง คุณไม่ได้สนใจที่จะแสดงออกนะคะ ไม่ได้ตอบโต้นะคะบางคนบางท่านก็อาจจะเจอเพื่อน สังคมนะคะคนที่มาเหมือนกับมาแหย่มาแซะอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ สร้างความ ระคายเคืองหัวจิตหัวใจให้กับคุณโดยการที่แบบ คือเขามาแหย่มาแซะคุณนะเกี่ยวกับในเรื่องของ ครอบครัวบ้างแหละนะคะรายได้ของคุณบ้างแหละงานที่คุณทำบ้างแหละ ประมาณนี้นะคะว่าเฮ้ยเหมือนกับถ้าแบบว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ทำ เหมือนมีเพื่อนหรือว่าสังคมที่ ไม่ เชื่อฟังคุณ นะถ้าคุณสั่งงานเนี่ยถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าแล้วคุณไปสั่งงานแล้วมันมีคน เมินเฉยต่อคำสั่งของคุณนิ่งหรือว่าไม่ฟังไม่ใส่ใจ นะคะเขาก็คิดว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีใครคบไม่มีพรรคไม่มีพวก ไม่มีคนที่จะมาสนับสนุนช่วยเหลือเขาก็คิดว่าเขาชนะคุณ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนเห็นว่าคุณเนี่ย ดูนิ่งๆเงียบๆดูพยายามนิ่ง พยายามไม่สนใจไม่โต้ตอบนะคะ การยุแย่การแซะของเขาบางคนท่านก็ทำงานเกี่ยวกับโซเชียล ก็จะมีคอมเมนต์บางสิ่งบางอย่างที่มาทำให้ รู้สึก spark ขึ้นมานะคะ เกิดพลังงานของความที่แบบโกรธโมโห แต่คุณนิ่งนะคะสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกว่าคือเขากลั่นกรองออกมาจากหัวสมองนะคะ ต่อมไพเนียล <laughs> ในหัวสมองของเขา นะคะที่มันเหมือนกับว่า คัดสรรออกมาเพื่อที่จะก่อกวนคุณ อย่างเงี้ยแต่คุณก็นิ่ง คุณไปสนใจสิ่งอื่นคุณไปทำงานไปหาเงิน นะคะไปทำสิ่งอื่นที่ทำให้เขารู้สึกแบบ สงสัย อึ้งไปเลยสิเจ็บปวดไปเลยสิอะไรเงี้ยความคิดความรู้สึกของเขาเพราะว่าคุณนิ่งไงเพราะว่าคุณไปสนใจสิ่งอื่นไงเพราะว่าคุณเหมือนกับว่าไปทำสิ่งอื่นนะคะ เขาก็เลยคิดว่าเขาชนะคุณนะความนิ่งบางที นะมันก็เหมือนกับว่าบางคนที่เขามีความกระหยิ่มยิ้มย่องในใจเนี่ย หรือว่าการที่ตัวของคุณเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบของการที่จากที่แบบหัวเราะเริงร่าสนุกสนานแต่อยู่ดีๆก็นิ่งไป นะเขาก็คิดว่า เขาชนะคุณแล้วนี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะ มาเดี๋ยวเราดูกันว่าคนคนนี้ เจ็ดดาบออกมาเนี่ยขอขยายหน่อยนะคะ เขาเป็นคนยังไงกันแน่นะคะเขาเป็นคนที่แบบ เหมือนทำให้เขาไม่ชอบคุณเกลียดคุณแย่คุณแซะคุณนะคะคนคนนี้เจ็ดดาบ พลังงานของเขา The Magician พลังงานของผู้อย่างรู้ดินฟ้าเลยเนาะนะคะก็เก่งมีความรู้มีความสามารถฉลาด พูดเก่งนะคะหรือว่าสามารถที่จะพูดหรือว่าเนรมิตให้ผู้คนเคารพยกย่องเขาได้นะคะเชื่อถือเขาได้ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเขาได้ แต่ นะในความที่เขาอะกระหยิ่มยิ้มย่องในใจว่าเขาเก่งเขาฉลาดเขาเก่งกว่าคุณดีกว่าคุณเขามีพรรคมีพวกมีสังคมที่สนับสนุนเขาแต่จริงๆแล้วสามดาบตรงเนี้ย โอ้โหกลัวมากเลย ในสิ่งที่เขาหวาดระแวงเนี่ยนะเขาขี้กลัวมากเลยนะ กลัวว่าคุณนะคะจะมีชีวิตที่ดีกว่าเขา จะร่ำรวยจะประสบความสำเร็จมากกว่าเขานี่คือสิ่งที่เขากลัวจริงๆแล้วคนคนนี้ นะที่แบบพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเอง นะมีชื่อเสียงหรือว่าดูดีหรือว่าพยายามกลั่นแกล้งคุณเนี่ยแซะคุณแย่คุณเนี่ยเพราะว่าเขาขาด นะคะเขาไม่ได้เต็มเหมือน <laughs> ไม่ใช่สมองอะ บางทีก็อาจจะเป็นสมองด้วยที่แบบไม่เต็มนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาไม่มีความสุขเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับสิ่งที่เขามีเลยเขาขาดตลอดเวลา เป็นพลังงานของคนที่ขาด ความอบอุ่นตลอดเวลามาดูซิว่า ใครบางคนคิดว่าตัวเขาเนี่ยชนะคุณได้แล้ว นะคะ สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาทำมันมีผลอะไรกับคุณไหม สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันมีผลกับคุณหรือเปล่ามาดูซิแล้วเขาจะ ทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำ มันเป็นความคิดความรู้สึกของความเป็นนิสัยของความเป็นเด็กความเอาแต่ใจตัวเองความเชื่อมั่น นะคะไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่แต่เขาอ่ะคิดว่าเขาอ่ะเก่งกว่าคุณนะเขาคิดว่าเขาพูด หรือว่าทำ บางสิ่งบางอย่างแล้วทำให้ผู้คน เคารพ เชื่อถือในตัวของเขาแล้วเขาก็รู้สึกมีความสุขนะคะเหมือนเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะ เชื่อว่าตัวเองเก่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการเหมือนหลอกในเรื่องของจิตใจนะคะหลอกจิตใต้สำนึกของตัวเองว่าฉันเก่งกว่าเธอ ฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคือแบบมีแต่คนชื่นชมฉันอารมณ์อย่างนี้นะก็เลยทำให้เขาคนนี้คือแบบคือมันมีการปลอบใจตัวเอง ทำบางสิ่งบางอย่างนะให้ชนะคุณแล้วถ้าคุณนิ่งได้ก็แสดงว่า คุณยอมแพ้เขาแล้วนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะยิ่งคุณนิ่งยิ่งคุณเฉยนะก็แสดงว่าคุณเจ็บปวดละสินะคะแล้วก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า คุณคงไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ศัตรูนะคะไม่ใช่คนที่เขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นตัวอันตรายหรอกนะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เขาคิดว่าการที่คุณนิ่งคุณเฉยเนี่ยคุณไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่เลยไม่ควรที่จะไปเสียเวลากับคุณเลยในความคิดความรู้สึกของเขา นะเขาควรที่จะเอาเวลาของเขาเนี่ยไปมองหา คนที่มีผลต่อจิตใจของเขาจริงๆมากกว่านะคะคือประสบความสำเร็จ อาจจะด้วยการที่แบบเหมือนการที่เรานิ่ง ก็เป็นการที่เราทำให้ศัตรูนะคะตุยใจนะเชื่อใจไว้ใจคิดว่าเราไม่ได้มีอะไรไปสู้เขาเขาก็เลิกที่จะก่อกวนเรายิ่งเราไปทำที่แบบเหมือนไป สร้างนะคะแรงบันดาลใจให้เขาเข้ามาทำร้ายเราเนี่ยมันก็ยิ่งมีผลต่อชีวิตของเรามากขึ้น คือเขาอยากเอาชนะ เป้าหมายของเขาคือข่มเราชนะเราถ้าเขายังไม่ชนะเราเขาก็จะทำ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 อยู่แบบนั้นจนกว่าเขาชนะ ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือยอมนิ่งนะคะนิ่งเพื่อที่จะไม่ทำให้ตัวเองไปเสียเวลานะอยู่กับ คนที่แบบเหมือนเขาอะนะคะคือเขาใช้พลัง ในการที่จะมากระตุ้นความคิดความรู้สึกความคิดลบของเขาทัศนคติของเขาความฉลาดของเขาจากพลังลบ นะคะคือเขาดูดเอาพลังลบนะคะมาเป็นแรงกระตุ้นในการที่จะสร้างหรือว่าแข่งขันกับคุณถ้าคุณนิ่งคุณไม่มีพลังอะไรให้เขาดูด นะคะเขาก็จะไม่สนใจคุณและก็จะไม่ ก่อเกิดศัตรูเกิดขึ้นนะคะความนิ่งก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ใครบางคน นะคะเริ่มมีความรู้สึกว่า คุณไม่ได้แบบ ไม่มีอะไรไปสู้เขาเลยอารมณ์เนี้ยหรือว่านะความนิ่งของคุณนะคะแบบรวยเงียบๆอะไรเงี้ยประสบความสำเร็จเงียบๆก็จะทำให้เรานะคะไม่มีอุปสรรคในการดำรงชีวิตนะคะไม่มีศัตรูมาคิดอิจฉาไม่มีพลังงานลบบางสิ่งบางอย่างมาสอดแทรกหรือว่าสร้างปัญหาระหว่างการเดินทางฉะนั้นนะสิ่งที่ทำก็คือควรที่จะนิ่งให้ได้กับพลังงานของคนคนนี้ เนี่ยที่เขาคิดว่าเขาชนะคุณแล้ว คุณไม่มีอะไรไปต่อกรเขาแล้วคุณไม่มีอะไรไปสู้เขาแล้วแต่จริงๆแล้วเรามีนะเราเก็บไว้ในใจเรานิ่งเราเงียบนะคะ ยุทธศาสตร์ของการใช้ความนิ่งความเงียบสยบนะความเคลื่อนไหว นะคะเพราะว่าเขาจะมาดูดพลังงานลบจากเราการที่เขาจะมีความสุขได้คือการที่เราโกรธเราโมโหนะคะเราเกลียดเขายิ่งจะทำให้เขาแบบมีพลังกายพลังใจในการที่เขาจะไปสร้างอะไรที่มาแข่งขันกับเราได้นะคะเหมือนกับเขามาแหย่ให้เราเหมือนเผยธาตุแท้ของเราออกมานะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วเขาก็จะขัดขวางเราเงี้ยนะคะการที่แบบนิ่งๆเงียบๆคือเหมือนกับว่าเป็นการที่เก็บความลับ นะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างไว้แล้วก็ค่อยเปิดเผยออกไปอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าในกรณีที่คุณคิดอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับโซเชียลบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปทำธุรกิจบางอย่างแล้วคุณคิดไว้ในใจแล้ว แต่คุณนะกับคนคนนี้คืออาจจะมีความสนิทหรือว่าไม่สนิทกันก็แล้วแต่แต่คนเรามักที่จะเหมือนเป็นมนุษย์ที่ชอบโอ้อวดนะคะเราก็จะแสดงออกไป ให้คนคนนั้นอะที่มันเป็นศัตรูที่คอยแทงข้างหลังเราได้เห็นบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันก็แย่งเอาไอเดียผลงานของเราไป นะคะชิงตัดหน้าเราไปนะคะเราบอกว่าเราจะทำ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะศัตรูคนนี้ไปทำก่อนเราเหมือนเราจ้องเหมือนเราถูกเขาจ้องอะนะคะจ้องที่จะขโมยผลงานจ้องที่จะขโมยไอเดียบางสิ่งบางอย่างนะคะไปทำก่อนเราฉะนั้นไม่ว่าเราจะคิด เราจะทำอะไรเราจะมีแผนการอะไรควรเก็บไว้ในใจก่อนค่อยเอาไปเปิดเผยนะคะท่ามกลางสาธารณชนทีเดียวเลยนะคะเหมือนแบบ มีเงินในบัญชีนะคะประมาณ 100,000 บาทแต่กำลังจะไปลงทุน เผอิญนะคะไปโพสต์โซเชียล นะคะไปเป่าประกาศบอกเนี่ยฉันจะลงทุนนะจะมีเงิน 100,000 บาทในบัญชี พวกมิชชี่ที่มาจากออนไลน์มาเห็นพอดีเลยนะคะเฮ้ยคนนี้มีเงินในบัญชีไว้นะคะจ้องที่จะมาดูดเงินในบัญชีของคุณเนี่ยเห็นไหมเป็นการสร้างศัตรูโดยที่เราไม่รู้ตัวฉะนั้นสิ่งที่คุณควรรู้นะคะจากคนบางคนเนี่ยที่เขาคิดว่าเขาฉลาด เขาคิดว่าเขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าคุณนะ หรือว่าเขาสามารถจะทำให้ชีวิตของเขาประสบความสำเร็จเทียบเท่ากันกับคุณได้ ก็มาจากการที่เขามาหลอกล่อให้ตัวของคุณเนี่ยเผยธาตุแท้ออกไป เผยความลับบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณออกไปท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะใช้ความลับตรงนี้แหละนะไปเปิดโปงคุณนะคะแต่ถ้าคุณนิ่งเงียบ คนคนนี้ ก็คิดว่า คุณไม่มีอะไรที่จะไปต่อกรไปสู้เขาได้ก็เป็นการที่แบบเหมือนเขาเมินเฉยคุณไปเลยอะนะก็จะไม่มายุ่งกับคุณอีกนี่คือสิ่งที่แบบคุณควรจะทำกับพฤติกรรมของคนที่เขาคิดว่าเขาเก่งกว่าคุณเขาดีกว่าคุณเขาฉลาดกว่าคุณแต่จริงๆแล้วเราอะนะคะเก็บ ในเรื่องของสิ่งดีๆไอเดียดีๆความคิดดีๆไว้ในใจก่อนนะไม่ต้องเปิดเผยนะคะไม่ต้องให้เขารู้ความจริงหรือว่าแม้กระทั่งคนที่เขาเหมือนกับ ไม่เชื่อคุณไม่ไว้ใจคุณดูถูกคุณอย่างเงี้ย ก็จะมีพลังงานของคนที่เขาอะ เหมือน ไม่ได้ชื่นชมยินดีกับผลงานความสำเร็จของคุณเลยทั้งๆที่คุณก็อาจจะมีประกาศนียบัตรนะคะหรือว่าการเรียนจบมาสูงนะปริญญาตรีปริญญาโทนะผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน แต่คนคนนี้กลับไม่เชื่อคุณ หรือว่าแม้กระทั่งนะการเป็นคนที่แบบทำธุรกิจการงานที่ประสบความสำเร็จแล้ว แต่คนนี้ก็ไม่เชื่อคุณไม่ไว้ใจคุณอยู่ดีไม่ยอมลงทุนหรือว่าไม่ยอมที่จะเหมือนกับว่า มาเป็นลูกน้องของคุณมาเป็นทีมงานของคุณ ดูถูกคุณสารพัดอย่างแต่คุณอย่าไปสน เพราะว่าพลังงานของคนแบบนี้ที่เขาแบบกระหยิ่มยิ้มย่องในใจนะเขาคิดว่าเขาเก่งประสบความสำเร็จได้นะคะ คือท้ายที่สุดแล้วพอเหมือนเขามีความมั่นใจในตัวเอง ก็ไม่มีใครที่จะแบบเข้าข้างเขาอะ เหมือนความกระหยิ่มยิ้มย่องในใจของเขาความเก่งความฉลาดของเขาจะเป็นดาบสองคมที่จะเข้าเหมือนกับว่ามาแทงข้างหลังเขาทีหลัง นะคะการคิดแปลกแตกต่างจากคนอื่น มันอาจจะไม่ได้ทำให้คนคนนั้นนะคะ ประสบความสำเร็จได้หรอกแต่อาจจะเป็นการที่แบบเป็นดาบสองคมด้วยซ้ำไปแต่ในกรณีที่คุณเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะเก็บไอเดีย ของตัวเองไว้เพื่อตัวเองเพื่อใช้ประโยชน์ในกลุ่มสังคมที่เขาสนับสนุนคุณมันน่าจะดีกว่า นะคะนี่คือคนที่แบบเหมือนเขาคิดว่าเขาเก่งกว่าคุณแต่ท้ายที่สุดแล้ว คุณอาจจะนิ่งเงียบหรือว่ารอโอกาสดีๆก็ได้นะคะใครบางคนที่คิดว่าตัวเองเขาชนะคุณแล้ว เห็นไหมไพ่ห้าดาบออกมาเหมือนเขาคิดว่ากลุ่มก๊กสังคม เพื่อนนะที่เขาทีมงานของเขาที่เขาร่วมงานกันเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จแล้วแต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่เสียงหัวเราะที่เหมือนเยาะเย้ยถากถางคุณก็แค่นั้นนะคะมันเป็นการที่แบบเหมือนเขารวมกลุ่มรวมก้อนกันแต่จริงๆแล้ว เขาอะไม่ได้มีอะไรเลยนะ เพียงแค่เหมือนกับว่าสร้างภาพนะเป็นการสร้างจินตนาการสร้างภาพความสำเร็จนะคิดว่า กลุ่มคนเหล่านี้นะสร้างความสำเร็จแล้วหัวเราะเยาะเย้ยคุณไปอย่างนั้นเองแต่จริงแล้วชีวิตของเขายังมี5ถ้วยเนี่ย ยังมีสถานการณ์ยังมีเหตุการณ์ที่จะต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงในตัวของเขาอยู่ทำมาเป็นหัวเราะเยาะคุณ นะทำมาเป็นกระหยิ่มยิ้มย่องในใจนะคะแต่จริงแล้วคุณคือแบบคุณอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าเขาคุณอาจจะมีอะไรไอเดียที่มันแปลกใหม่นะที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณนะแต่คุณก็เก็บเงียบไว้ดีกว่านะเดี๋ยวค่อยเปิดเผยในกลุ่มสังคมที่เขาสนับสนุนคุณนะคะก็ให้กลุ่มเนี้ยนะเขาหัวเราะเยาะคุณไปก่อน เนาะและท้ายที่สุดแล้วไพ่อยากบอกอะไรใครบางคนที่คิดว่าเขาชนะคุณแล้วเนี่ยแต่จริงแล้ว เขาหัวเดียวกระเทียมลีบมากเลยคุณเขาไม่ได้มีใคร หรือว่าสิ่งที่เขาเพียรพยายามทำนะคะมุ่งมั่นตั้งใจทำเขาคิดว่าสังคมเพื่อน นะกลุ่มเพื่อนจะสนับสนุนเขาแต่จริงๆแล้วเวลาที่จะให้แสดงออกถึงผลงานความรู้ความสามารถ กลับนะคะจะต้องเหมือนกับ เหนื่อยคนเดียวลำบากคนเดียวนะทำคนเดียวนะทำเหมือนกับว่ามีคนสนับสนุนแต่จริงๆแล้วไม่มีนะเพื่อนๆก็แบบต่างคนต่างไปต่างคนก็ต่างไปทำภารกิจของตัวเองหรือว่าต่างคนก็ต่างอยากได้ อะไรที่มันเหมือนกับว่าความเห็นแก่ตัวนะคะผลประโยชน์ส่วนตัว ท้ายที่สุดแล้วก็มีความที่แบบซ่อนเขี้ยวเล็บ ของตัวเองไว้ในใจนะรอที่จะทิ่มแทงรอที่จะหักหลังรอที่จะเอาเปรียบกันและกันอยู่ฉะนั้นคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าใครที่จะมาหัวเราะเยาะคุณเย้ยหยันคุณ นะหรือว่าเขาคิดว่าตัวของเขาเนี่ย มีพรรคมีพวกประสบความสำเร็จ ท้ายที่สุดแล้วต่างคนก็ต่างเอาตัวรอดเพื่อตัวเองอยู่ดีทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเองอยู่ดีนะจะมีการกลับกรอกจะมีการ เรียกว่า หน้ามือเป็นหลังมือหรือว่าเหมือนกับเรียกว่านกสองหัวอะไรเงี้ยเกิดขึ้นภายหลังเพราะว่าไพ่ The High Priestess เป็นการที่ขาวกับดำที่มันอยู่ภายในตัวของคนคนหนึ่ง อยู่ท่ามกลางนะสังคมเพื่อนฝูงที่จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยคำพูดนะให้เหมือนกับว่าไหลตามน้ำนะคะเข้ากับทีมคนอื่นได้แต่ท้ายที่สุดแล้วถึงเวลาคับขันจริงๆพวกเขาก็แตกแยกแล้วก็เอาตัวรอดต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่ นะคะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือการเข้าใจ นะเข้าใจถึงนิสัยธรรมชาติของมนุษย์ที่จะต้องดิ้นรนเอาชนะ เพื่อตัวเองนะคะ อยู่ในสังคมที่แบบจะต้องนะคะ เรียกว่าพลิกลิ้นบ้างอะไรบ้าง เนาะเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะนี่คือหน้าไพ่บอกใครบางคนเนี่ยคือเขาก็เป็นนิสัยแบบนี้แหละ นะคะที่มันเหมือนกับว่าแม้เขาจะแสดงออกว่าเขาเก่งเขาฉลาดเหนือกว่าคุณแต่จริงแล้วเขาไม่ได้มีอะไรหรอกเพียงแค่ข่มศัตรูเพียงแค่การแสดงออกที่คิดว่าตัวเองชนะแล้วนะคะแต่จริงแล้วไม่ได้ชนะหลอกตัวเองทั้งนั้นนะคะนี่คือคลิปของพลังงานของคุณที่ยังเหนือกว่าเขานะคะนิ่งก็ชนะได้นะคะเคลื่อนไหวก็ชนะนะคือมันต้องหาโอกาสอ่ะมันเหมือนกับว่าเรียกว่าจิตมิตรทิศการโอกาสของเราเลือกโอกาสที่จะแสดงฝีมือเลือกโอกาสที่จะเงียบเลือกสถานที่ที่จะสามารถทำให้เราเจริญเติบโตก้าวหน้าได้นะคะฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ